พอเพื่อนๆกดลิงก์โหลดด้านล่างของเรานะครับผมมันก็จะพามาในตัวแอปพลิเคชันในการโหลดนะ ซึ่งอย่างที่บอกไปเลยนะครับผมลิงก์โหลดด้านล่างของเราเป็นเพียงแค่ตัวแอปพลิเคชันของเกมนะครับผมไม่ใช่ตัวเกมโดยตรงนะ เราเลยต้องทำการโหลดก่อนนั่นเองนะครับผมเพื่อจะทำให้เราสามารถเลือกเกมต่างๆ ภายในตัวแอปพลิเคชันได้ มีทั้งนารูโตะ ดาบพิฆาตอสูร ดิจิมอน วันพีซ บีท จูจูจึ ไคเซน วันพันแมน คือมีเกมหลากหลายมากๆนั่นเองนะครับผม ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะฮะไปกดลิงก์โหลดด้านล่างของเราได้นะครับผม บอกเลยว่าแอปพลิเคชันนี้มีคูปองที่สามารถแลกเงินสดได้จริงๆนะครับผมทำให้พวกสายฟรีเนี่ยสามารถจำลองเป็นสายเติมได้ด้วยนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าฟินแน่นอนละกันนะครับผม ซึ่งอย่างเช่นนะฮะผมอยากเลือกเล่นโปเกมอนนะครับผมก็สามารถกดดูได้ว่าเกมนี้มีกี่ภาษา เกมนี้มีแจกคูปองอะไรบ้าง และเกมนี้มีแจกรหัสโค้ดอะไรบ้างนั่นเองนะฮะเพียงแค่เพื่อนๆกดติดตั้งนะครับผมและล็อกอินเพียงใช้แค่อีเมลของเพื่อนก็สามารถเล่นเกมของ X7 Game ได้แล้วนะครับผมแค่นั้นเลยอย่างง่ายสะดวกสบายจริงๆ กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมดาบพิฆาตอสูรกับผม NT Channel นะฮะซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับผมมาดูในเรื่องของศึกข้ามเซิร์ฟนะครับผมว่าใครจะได้ที่ 1 ของซีซั่นล่าสุดนั่นเอง ซึ่งเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วว่าผมกลับมาเล่นเพราะว่าผมอินในเรื่องของ movie นั่นเองนะครับผมซึ่งสิ่งที่เรากลับมาเล่นเนี่ยสิ่งที่อย่างแรกเลยที่พลาดไม่ได้คือ การที่เราต้องมาส่อง real time เว้ยซึ่งณตอนนี้อยู่ซีซั่นที่ 27 นะครับที่ผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะฮะแล้วก็เข้าสู่ 28 เป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละนั่นเองนะครับผมเพราะว่ามันแข่งจบแล้ว 27 นะ ซึ่งมันแข่งแบบรัวๆไม่มีช่องว่างเลยเองนะครับผมสุลต่านก็ต้องเติมสู้กันไม่หยุดนะฮะและบอกเลยซีซั่น 27 เนี่ยที่มันสนุกขึ้นเพราะว่าตัวละครใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยมันก็คือเซนอิสึนะครับผมร่างใหม่แบบโกงมากๆ damage คือเวอร์มากๆนะผมทำให้ใน arena นะตอนนี้ถ้าใครไม่มีเนี่ยผมบอกเลยว่าติด top 8 ยากมากๆ ถ้าตัวละครไม่โหดจริงๆ นั่นเองนะครับผมซึ่งคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆส่อง3 map นะครับผมที่เป็น map น่าสนใจละกันนะครับผมจะมีของแชมป์นะครับผม2อันนะครับผมแล้วก็ของศึกชิงแชมป์นะครับผมอีก1คนละกันนะครับผมเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยละกันนะฮะนี่บอกเลยว่าสูสีมากครับผมแต่ข้อเสียเลยที่บอกไปครับตอนนี้เนี่ยเซนอิสึนะฮะมันเป็นตัวละครใหม่ครับฝั่งขวาเพิ่งมีแค่5ดาวก็น่าจะไม่ไหวนั่นเองนะครับผมซึ่งฝั่งซ้ายก็จะมีเกียวเมนะครับผมมิสริจังนะครับหมูป่านะครับแล้วก็นักกีตาร์ของเราเนาะเซนอิสึครับฝั่งขวาผมก็จะมีโอบาไนครับเคียวจูโร่ครับฮังเทงูฮาเซนอิสึนะครับผมแล้วก็จะเป็นโคคุชิโบร่างมนุษย์นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าโคคุชิโบเนี่ยจะแบกได้เท่าไหนนะครับผมไปเริ่มเกมไปเลย เริ่มเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอยากได้เกียวเมียร่างนี้มากเลยนะครับผมในเซิร์ฟจีนที่ผมเล่นอยู่นะแต่มันยังไม่มาให้สุ่มเซ็งมากแล้วตอนนี้ก็เป็นการปล่อยสัตว์เลี้ยงกันไปก่อนละกันนะครับผมและซีสื่อปาดไปก่อนดูทุกคน9ล้าน9ครับแบบแรงๆครับผมแล้วก็โดนไปอีก1ล้านครับผมโอ้โหเตรียมดาวไป600,000ครับแบบจุกๆครับผมแล้วก็ตีไปก่อนธรรมดา700,000กว่าด้วยกันแล้วก็สับๆไปก่อนติดโล่อยู่นะครับผมฝ่ายตรงข้ามตามไป1ตัวละครเลยนะผมแบบไม่ได้หือได้อือนะผมก็คือตัวละครอะไรไม่รู้เหมือนกันลืมดู <laughs> น่าจะทางเทงงูนะครับผมจำไม่ผิดนะครับผมเกียวเมตกไปก่อนยังติดโล่ของเขาอยู่นะครับ ซูริจังสับไปก่อนครับสับไปอีกครับติด damage 0ครับผมเพราะว่าติดในเรื่องของ passive ครับตัวละครพวกนี้มี passive การตายตลอดและโจมตีไปก่อน600,000กว่าครับผมเพราะว่าไม่มีดาวเลยน่าสงสารจริงๆโดนเคาน์เตอร์กลับมาโอ้โห1ล้าน6ตายเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับโดนสะท้อนหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันน่าจะโดนพิษตายนะผมสำหรับตัวละครโคชิโบร่างมนุษย์นั่นเองและโอบานายตกไปก่อน570,000ครับผมเตรียมมาได้อีก100,000กว่าครับ แล้วก็เป็นการปล่อยอาวุธแข่งกันอีกแล้วอย่างที่บอกไปทุกคนอาวุธนี่เยอะมากเลยนะฮะเต็มตัวไปหมดโอ้ยแล้วกระตุกเล็กน้อยขออภัยด้วยทำไมกระตุกจังเฉยเลย โหพอไม่อัดคลิปที่ไรนะครับผมไม่เคยกระตุกนะครับแต่พออัดคลิปปั๊บกระตุกเสมอนะครับผมและไม่ซีเรียสจังของเราติด stun เป็นที่ร้อยแต่ไม่เป็นไรไซดิสื่อบอกเดี๋ยวพี่โชว์เองน้องชายซิสึปันอัศนีปาดแปรดปาบ1ล้านกว่าแบบจุกๆครับผมและ skill มาอีก1ครั้งด้วยกันนะครับผมฮึบตัดไปบึ้มไปครับผมเท่าไหร่บึ้มโอ้โห1ล้าน2ครับผมยังไม่ตายครับเพราะติดในเรื่องของ passive แต่ละตัวละครอยู่เองและกีตาร์เรามาแล้วโอ้โหแม่งอย่างชาวร็อกมากๆครับผม buff มาก่อนปึ้มปึ้มปึ้มฮิวเลือดมานะฮะแล้วก็ skill 1ครั้งเพื่อการฮิวแบบขลังๆครับ กลัวฮิวไม่หนำใจพอบึ้มปั๊บผมฮิว1ล้าน <laughs> โหดมากแล้วหมูป่าเรามาแล้วครับผมไม่รู้เหมือนกันตัวนี้ทำอะไรได้นะตบไปก่อนครับปึ๊บปึ๊บยังติดในเรื่องของ passive อยู่ที่บอกไปนะผมยังไม่ตายนะผมสำหรับเป้าหมายต้องรอ passive ทั้งหมดก่อนและเกียวเมย์บอก ฟาดไปก่อนปึ๊บปึ๊บ damage 0ครับไม่เกิดอะไรเลยแต่มิสดิจังบอกโดนแน่เป็นการปาดไปก่อนปับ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 3ล้านกว่าแบบจุกๆนะครับผมแล้วก็ตีธรรมดาไปอีกนะครับผมโอ้โหเด้งเลือดแบบโคตรเวอร์7ล้านกว่าแต่เซ็กซี่เขาบอกขออนุญาตปาดคืนบ้าง5ดาวธรรมดาจะแรงแค่ไหนมาดูครับผม บึ้ม2ล้านครับ <laughs> นี่คือร่างธรรมดานี่ damage ยังแรงขนาดนี้เลยนะครับผมแค่5ดาวเองนะถ้าปั้นไม่อยากจะคิดเลยว่ามันจะโกงขนาดไหนเนี่ยผมรอมันมาผมจัดแน่นอนครับผมรอได้เลยนะฮะ โอเคผมเข้าสู่รอบที่3เป็นที่เรียบร้อยเป็นการแจกอาวุธกันไปก่อนอีก1รอบแล้วกันนะครับผมจับจับจับไปก่อนนะฮะแล้วก็เป็นการปล่อยอุกกาบาตใส่เป้าหมายครับแล้วเป้าหมายก็ฮิวเลือดเด้งมาดอกบัวรำตูนนะครับผมแล้วก็ปล่อยมังกรสู้กันไปตับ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 แล้วก็มังกรอีกหนึ่งตัวละครปล่อยใส่เรานะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เป็นการแจก debuff กันไปก่อนแล้วปาดแป๊บไปโอ้โห2ล้านเลยเหรอเอ้ย20ล้านโอ้โหใช่ไหมทุกคนแบบนี้คือเลข20ล้านนะฮะโอ้โหแรงมากครับตายไปเลยถึง2ตัวละครครับแบบไม่ได้หือได้อือ และเหลือเพียงแค่คิวจูโร่ตัวละครตัวเดียวเท่านั้นครับขอยัดข้ามไปเลยละกันนะครับยังไงก็จบแล้วแน่นอนตัวละครที่ทำ damage มากที่สุดนะผมก็จะเป็นตัวละครเซอิสึนะครับผม damage คือถล่มทลายมากนะฮะ ได้แบบนี้น่าจะเป็น50ล้านขึ้นไหมอันนี้ผมก็จำไม่ได้แล้วหน่วยนะครับผมโอเคครับต่อไปทีมที่2กันดีกว่าครับนี่ครับผมทีมที่2ครับฝั่งซ้ายมันก็จะเป็นคิวจูโร่นะครับผมแล้วก็จะมียูริจินะฮะฮังเทงูเซนสึ3ดาวลุงนะครับผมเอ้ยมาแล้ววะมาแล้ววะคนนี้ปั้นแล้ววะแล้วก็จะมีซาเนมินะฮะ3ดาวรุ้งครับฝั่งขวาก็จะมีคิวจูโร่3ดาวรุ้งนะครับผมฮังเทงูโอบาไนครับมุซันนะครับผมแล้วก็เนซึโกะจังนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าจะมันแค่ไหนครับฝั่งขวานี่น่าจะเป็นมุซันแบกไหมเดี๋ยวรูริอิจิมาวะ speed อย่างไวนะครับผมยูริอิจิของเรานะฮะมาดูซิว่าจะโชว์ได้หรือเปล่าครับโอเคโดมุซันเปิดมาก่อน1ทีครับผม5ล้านแบบจุกๆครับและคิวจูโร่เคาน์เตอร์กลับไป600,000กว่าครับโอ้โหจะตายแล้วคิวจูโร่เราปุ๊บปุ๊บปุ๊บเด้งกลับมาเป็นที่เรียบร้อยผมสำหรับ passive <laughs> ไม่ไหวว่ะ turn แรกก็โดนเด้ง passive แล้วครับผมแล้วก็ติด stun ไปเลยนะครับผมด้วยตัวละครยูริอิจิของเรานะครับผมแบบแรงๆตีเป้าเดี่ยวแบบเวอร์ๆนะจ๊ะและมาแล้วครับผมปาดไปปับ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 8ล้านกว่าตายไปเลยครับผม ไม่ได้เล่นฮะโอ้โหตายไปแล้วครับผม1ตัวละครแล้วก็ตกเล็กน้อยครับผมโดนซามินิมิจังสับไปก่อนปับปับปับ300,000กว่าครับไม่มีอะไรมากมายครับแล้วก็ตกไป100,000กว่าครับและตอนนี้ก็เป็นการฮิวเลือดเล็กๆน้อยๆนะครับผมด้วยทางเทงงูนะฮะเป็นการแจกในเรื่องของโรคกันมาก่อนนะครับผมแล้วก็กระตุกอีกแล้วมันกระตุกเพราะอะไรคลิปก็ลบไปหมดแล้วนะครับโอ้โหพื้นที่โล่งมากๆตอนนี้แม่งเอ่ยจะบ้าจริงๆเลยเชียวครับตอนนี้ก็เป็นเข้าสู่ turn ที่2เป็นที่เรียบร้อยเป็นการแจกอาวุธกันไปก่อนแล้วก็จะเป็นการปล่อยสัตว์เลี้ยงสู้กันไปก่อนกันนะครับผมบับบับบับติดตามเป็นหนึ่งตัวละครครับ เป้าหมายโจมตีใส่เรามาไม่ติดตันครับแล้วก็มูซันมาเป็นแล้วนะครับผมจะสามารถแบกได้หรือเปล่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ9ล้านกว่าเห็นป่ะมูซันมันแรงมากเลยนะร่างเนี้ย โอ้น่าสนใจว่าคือมูซันหรือว่ามันคือนี่วะผมจำชื่อไม่ได้วะหรือว่าคิวจูโร่แล้วมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมเซอิสึมาฮะปาดไปก่อน บึ้ม6ล้านกว่ายังไม่ตายครับผม damage แรงมากแต่น่าติดเรื่อง passive มันอยู่ครับและขอจะซ้ำอีกหนึ่งรอบครับไปครับบึ้มไปก่อนครับอีก6ล้านกว่าตายไปเลยครับผม1ตัวละครแล้วตายไปอีก2ตัวละครเหลือเพียงแค่2ตัวละครเท่านั้นนะฮะโอ้โหหายไปหมดแล้ว ผมจำไม่ได้ว่าฝั่งนั้นคือมูซันหรือว่าเป็นโคคุชิโบวะ <laughs> จำไม่ได้วะแต่น่าจะเป็นมูซันไหมผิดขออภัยด้วยครับผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะคือลืมไปนะครับผมขออภัยจริงๆและตอนนี้ก็พยายามเคาน์เตอร์กลับไปเรื่อยครับผมแล้วโอบานายบอกขอแบกได้หรือเปล่าตกไปก่อนครับยังติดอยู่โอ้โห passive ก็ไม่ติดนะครับผม stun ก็ไม่ติดโอ้อะไรก็ไม่ติดหมดเลยโอ้โหเป็นเรื่องครับผมคิวจูโร่บอกงั้นก็เสร็จพี่สิพี่ขอไล่ลำหน่อยละกันนะฮะและเป็นการปล่อยอาวุธกันอีกแล้วเนี่ยผมเข้าสู่ turn ที่3เข้าสู่ด้วยกัน ไปปล่อยอาวุธใส่กันไปครับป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 ับแล้วก็ยิงมาจิ้วจิ้วจิ้วเป็นการปล่อยพิษมาก่อนนะครับผมแล้วก็ปล่อยเต่าสู้กันอีกแล้ว <laughs> แล้วก็มีมังกรยังไงล่ะฮึบปุ๊บปับปับปับ100,000กว่าแล้วก็โดนไปแล้วครับผม1ล้านไปครับแบบจุกๆครับแล้ว skill 1รอบครับ4ล้านโอ้โหติดตามไปถึง2ตัวละครแล้วก็เติมตี1 600,000กว่าครับตอนนี้โอบานายจะตายแล้วตายเลยหรือเปล่าเด้งเลือดไหมปุ๊บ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 โอเคตายไปแล้วครับผมมูซันของเรานะครับผมปรับไปก่อนนะครับผม1ทีก็โจมตีไปอีก1รอบครับเรียบร้อยจบไปอย่างสวยงามนะครับผมโอ้โหตัวละครแบกก็ยังเหมือนเดิมครับยังเป็นเซอิสึนะแม้มันจะแค่3ดาวลุงนะครับผมดาวยังไม่ตันนะครับก็ยังเป็นเดอะแบกอยู่ดีอย่างที่บอกไปเลยว่า เสร็จแน่ๆต้องโดนผมแน่ๆตัวนี้ ต่อไปนะครับผมก็จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของซีซั่น27 นะครับผมจะบอก24 27 นะครับผมก็รู้แชมป์อยู่แล้วแหละว่าเป็นใครนะครับแต่เราจะมาดูหน่อยว่าจะตึงและจะมันแค่ไหนละกันนะครับผมฝั่งซ้ายนะครับก็จะมีเกียวเมนะฮะมิโซริจังคุคุชิโบร่างมนุษย์นะฮะ เคียวจูโร่เซนอิสึนะครับผมฝั่งขวาก็จะมีเคียวจูโร่ฮังเทงูซาเนมิ เนซึโกะ และตัวละครสุดท้ายนะครับผมก็เป็นมุซันนั่นเองนะครับผมมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมมาดูซิว่ารอบชิงชนะเลิศเนี่ยจะเหมือนกับที่ผ่านๆมาหรือเปล่าคือแบบจบไวแบบไม่ได้รุ้นนะครับผมและตัวละครของฝ่ายซ้ายนะครับผมได้เปิดก่อนโดยนี่ครับผมเซนอิสึจังครับมาดูซิว่าจะเป็นยังไงครับเปิดไปก่อนปับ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 1 10 ล้านโอ้โห แต่เป้าหมายเหมือนไม่เข้านะครับผมยังติดโล่กันหมดเลยนะครับแล้วก็ skill ซ้ายไปหนึ่งรอบบอกไม่เข้าใช่ไหมครับผม8 ล้านครับเซนฮะตายไปแล้วครับผมสำหรับเนซึโกะ <laughs> ไม่ได้เล่นนะครับผมและในเรื่องของฮิวจูโร่ก็ติด passive เป็นที่เรียบร้อยนะผมซาเนมิก็เคาน์เตอร์กลับไปนะครับผมแต่ไม่ค่อยเข้านะเอาตรงป่ะ สามารถทำให้แค่ติด stun ได้อย่างเดียวนะผมแต่ตีไม่เข้านะครับผมตอนนี้นะโอเคครับแล้วก็มูซันเตรียมมาดาไปก่อนนะครับผมไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากมายครับแล้วก็มาแล้วโคชิโบ6 ล้านกว่าโอ้โหแรงมากโคชิโบเพื่อนแล้วก็ skill อีกหนึ่งรอบอีก2 ล้านกว่าครับ โอ้โหเป็นเรื่องไปแล้วช็อตนี้ยังไงโจมตีธรรมดาไปก่อนยังติดอยู่คิวเกียร์ตบไปก่อนปรับ200,000 กว่าแบบเบาๆและมิสซิริจังสับไปก่อนตายไปเลย700,000ผมไม่ไหวจริงๆเลยเชียร์ตัวแค่นี้นะครับและมาเป็นที่เรียบร้อยผมโจมตีอุปกรณ์กันไปก่อนครับพัดไปก่อนปึ๊บปับปึ๊บปับแล้วก็มังกรปล่อยมาครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหไม่เข้าเท่าไหร่นะครับผมคนนี้ยังอึดอยู่และเซนอิสึมาแล้วอึดใช่ไหมล่ะ passive แกต้องหายไปด้วยชั้นนั่นแหละครับผมป่าไปก่อนบึ้ม4 ล้านกว่าครับยังติด passive เหมือนเดิมครับแล้วก็ขอย้ำอีกหนึ่งรอบเพื่อเป็นการปล่อยไฟฟ้าให้แปะที่ตัวเธอไปครับบึ้มอีก4.4 ล้านครับผมติด stun ไปถึง3ตัวละครไม่ได้เล่น <laughs> และมาแล้วผมคุชิโบครับตัวละครอมตะตลอดกาล3 ล้านกว่าตายไป1ตัวละครเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเป็นแค่ซานิมิกับคิวจูโร่ครับผมและ skill มาอีกหนึ่งครั้งครับผมย้ำไปที่พื้นอีกหนึ่งรอบปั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 บติดโล่แล้วก็ตายไปเลยผมซานิมิโอ้โหไม่ไหวฮะเดี๋ยวเป็นแค่คิวจูโร่ตัวละครตัวเดียวเท่านั้นนี่เพิ่ง turn ที่2นะฮะ โอ้โหผมบอกแล้วว่า turn มันต่างกันจริงๆครับผมตอนนี้ turn ของเขากับ turn ของเราและตอนนี้เหลือเพียงแค่คิวจูโร่ตัวเดียวครับมิสซิริจังจะปิดงานได้เลยหรือเปล่า ปึ๊บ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 ถับไปก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ2.2 ล้านครับแล้วก็พร้อมฮิวเลือดมาแล้วก็เลือดเข้าเหลือ0แล้วนะตอนนี้ไปครับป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 ับติดศูนย์ไปปึ๊บปึ๊บตายไปเลยไหมตายเลยไหมตีประดาปึ๊บปึ๊บยังไม่ตายครับผมยังยืนไหวอยู่แล้วก็เป็นการปล่อยไม้กางเขนกันไปอีกหนึ่งรอบเพื่อเข้าสู่ turn ที่3ครับติด stun ไปอีกแล้วโอ้โหคิวจูโร่บอกกูไม่ได้เล่นสักทีเมื่อจะได้เคาน์เตอร์วะเพื่อนแต่ตอนนี้ยังฮิวเลือดกลับมาครับผมชาคิวจูโร่ครับพร้อมสร้างโล่นะ แต่จะจบ turn นี้เลยหรือเปล่าต้องมาดูกันก็บอกว่าติดเผาไหม้แล้วก็ติด debuff ต่างๆตายไปเองหรือเปล่าแล้วก็โจมตีมายังไม่ตายครับผมยังอึดอยู่ก็ตบไปก่อนครับยังไม่ไหวครับตบไปติดโล่ติดโล่อึดมากปิดอึดหรออึดหรอแต่ไม่เป็นไรผมคูชิโบมาแล้วครับตบไปตบ แล้วก็โจมตีหนึ่งรอบคุณติดโล่อยู่ครับผม โอ้โหแล้วเดินกลับมาเด้งใหม่อีกหนึ่งรอบครับโอ้โหเป็นเรื่องแล้วไงแต่จบไปที่มิซึริจังครับผมโจมตีธรรมดาตายไปนั่นเองนะฮะโอ้โหตัวละครแบกก็เหมือนเดิมครับดูดิ <laughs> เซนิสึที่ผมเปิดให้ดู3คลิปนี่คือเซนิสึแบกหมดเลยนะฮะของจริงจัดอะและตอนนี้ก็ได้แชมป์ที่27เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็บอกให้เลยว่าเป็นการกลับมาที่โคตรมันครับเพราะว่ากลับมาเล่นทีทุกคนแม่งดูแบบเวอร์ๆทั้งนั้นเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังอย่างเดียวนะเรื่องของดาวตัวละครก็ตันหมดนะครับผมอุปกรณ์ต่างๆคือตันหมดแล้วอะแบบถ้าใครจะอันดับหนึ่งเนี่ยคือต้องเป็นสุลต่านแบบของจริงเท่านั้นนะฮะถึงจะอยู่รอดนั่นเองนะครับบอกเลยว่ามันแน่นอนครับผมถ้าใครกลับมาเล่นนะฮะก็อย่าลืมโหลดกลับมาเล่นกันได้นะครับผมถ้าใครคิดถึงเหมือนผมนะครับผมใครดู movie มาอินแบบผมก็สามารถโหลดกลับมาเล่นกันได้เนาะโอเคซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากเลยละกันนะฮะและเจอกันครับบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.